ชีวิตของคุณที่ติดขัดอยู่ในขณะนี้นะคะ ในอนาคตจะเป็นยังไงสำหรับใครที่ผ่านมาเจอเนี่ยจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไม่พี่ไพ่นะคะทำนายสถานการณ์กันดูว่าเป็นยังไงนะคะ คุณอาจจะฟังคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้องไปซีเรียสหรือว่าจริงจังกับคำทำนายนะ น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ กลับไปก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากพูดคุยอยากปรึกษาอยากสอบถามนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาจองคิวหรือว่าทักมาสอบถามค่าครูได้นะคะ เหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากจะดูดวงเพราะแม่หมอตอบแชทเร็วนะคะ และก็คนงบน้อยสามารถดูดวงกับแม่หมอได้นะคะ มาดูกันสิว่าชีวิตของคุณที่ติดขัดอยู่ในตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะคะแม่หมอรู้สึกว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมืดแปดด้านนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณติดขัดมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน นะคะ การเงินสะดุดมากในช่วงนี้นะคะ แต่พี่ไพ่อยากจะบอกว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณกำลังถูกทดสอบจากจักรวาลนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้เห็นโอกาสใหม่ ๆ เข้ามานะคะ เหมือนความคิดเดิมของคุณเนี่ย คุณปล่อยทิ้งมันไปได้เลย เพราะพี่ไพ่อยากจะบอกว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนคุณจะได้เห็นมุมมองใหม่นะคะ ที่กำลังจะเข้ามานะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ ความคิดใหม่ๆ ก็จะปิ๊งแวบเข้ามาในหัวคุณเช่นเดียวกันนะคะแม่หมอรู้สึกว่าปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่บททดสอบที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะตอนนี้ คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ จะมีคนให้คำปรึกษาคุณ หาทางออกให้กับคุณนะคะ แก้ไขสถานการณ์ให้คุณผ่านพ้นนะตรงนี้ไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะแบบเครียดหนักเหลือเกินในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าหาทางออกไม่เจอ แต่พี่ไพ่อยากจะบอกว่ากำลังจะมีใครบางคนเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะคะ หรือถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยก็มีโอกาสที่ท่านจะเมตตาช่วยเหลือเรานะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะผ่านพ้นวิกฤตช่วงตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ย กำลังจะก้าวเข้าไปสู่บทใหม่ นะคะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชีวิตในอนาคตของคุณเนี่ยมันกำลังจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น มีความสุข นะคะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นด้วยนะคะกำลังจะมีโอกาสเยอะแยะมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ เพราะจะมีใครบางคนยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็โชคชะตาเนี่ย กำลังจะนำพาชีวิตของคุณเนี่ยก้าวเข้าไปสู่สิ่ง ที่ดีขึ้น นะคะ คุณกำลังจะ ได้เข้าสู่บทใหม่ของชีวิตของคุณนะคะ บททดสอบใหม่ที่จะเป็นบททดสอบที่คุณสามารถผ่านมันไปได้โดยง่าย เพราะว่าคุณมี บทเรียนที่ผ่านมาแล้ว คุณก็สามารถที่จะจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอีกต่อไปเนี่ย ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณด้วยความสามารถของคุณนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ย ก็เจอบททดสอบเยอะนะคะพอแบบว่าบททดสอบครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ แบบที่คุณเองเนี่ย ไม่มีความกังวลใจเลยนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีทางออกคุณหาทางออกไม่เจอนะคะคุณลองหยุดนิ่งนะคะและคุณจะมีไอเดียอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวคุณ มันจะทำให้คุณเนี่ยคิดใหม่ มันจะทำให้คุณเนี่ยทิ้งความคิดเดิมไปเลย นะคะจากที่ คุณอาจจะเครียดคุณอาจจะกดดันคุณอาจจะแบบว่า ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขนะคะความคิดของคุณเนี่ยที่มันกำลังจะปิ๊งแวบเข้ามาในหัวคุณเนี่ยมันกำลังจะทำให้คุณเนี่ยมีความคิดใหม่ที่แตกต่างจากความคิดเดิมและจะนำพาให้ชีวิตคุณเนี่ยก้าวเข้าไปสู่บทใหม่ นะคะการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตและจะนำพาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณกำลังมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอ คุณลองหยุดนิ่งๆหรือบางคนอาจจะนั่งสมาธิก็ได้หรืออาจจะไปพักผ่อน นะคะเพื่อที่จะให้สุขภาพร่างกายจิตใจเนี่ยผ่อนคลาย และมันจะมีไอเดียอะไรบางอย่างเนี่ยผุดขึ้นมาในหัวคุณ นะคะและมันจะเป็นไอเดียที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ นะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพรเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณกำลังมีชีวิตที่มันติดขัดอยู่นะคะหาทางออกไม่เจอเครียดกดดันมีปัญหาสะสมเยอะแยะมากมายเนี่ย เดี๋ยวคุณจะมีทางออกแน่นอน จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะคะอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ของคุณก็ได้หรือใครบางคนที่รู้สึกว่าสงสารคุณ แล้วก็เมตตาคุณอยากช่วยเหลือคุณให้คุณผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือหรือถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากใคร เขาคนนั้นก็จะช่วยเหลือคุณ นะคะและคุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการคิดริเริ่มทำอะไรบางอย่างนะคะและมันจะเป็นสิ่งที่มันสร้างสรรค์มากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเติบโตขึ้น ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ของชีวิตนะคะนี่ก็คือคลิปและคำทำนายจากพี่ไพก็น้อมรับเอาแต่สิ่งดีๆกลับไปนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย